สบายดีพี่น้อง
เก้าสองนะคะ
กะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงปลายนะพี่น้องก็สิไปส่งเจ๊เจี๊ยบก่อนนะครับจะไปส่งเจ๊เจี๊ยบก่อนนะครับ
ได้ถึงเลขค่ะ สวัสดีค่ะ มากับลำบากหมู่เมื่อกับลำบากหมู่คือเก้าค่ะบริมีโลดค่ะ
จังสีต้องดาวเด้นั่นนั่นแล้วพี่โกคอยาวจ้ะนะขับเมื่อ
กันวิโก้ข้อยาสิกับมีอยู่ใด
<laughs>
วิโก้ข้อยาสิกับมีอยู่ใด
ไปพี่น้องไปส่งเจ๊เจี๊ยบก่อนเจ๊พันละเพิ่นก็นอนอยู่ทางด้านหลังนี่เพิ่นเมื่อย
นางบ่ได้เมื่อมื้อนี้นางบ่ได้เมื่อ
<laughs> นางนางนางก็สินอนอยู่หน้าหน้าห้องอันอำมาลานี่แหละพี่น้อง <laughs> โอเคไปไปบ้านเจ๊เจี๊ยบพี่น้อง
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่
เหลือบ่ล่ะก๋วยเตี๋ยวเจ้า
เหลือ
เหลือก็กินเออ
บ่เหลือก็บ่กินบ่
<laughs> บ่เหลือก็บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าค่ะ สองค่ะ
มาถึงบ้านเจ๊เจี๊ยบแล้วครับ
มาค่ะยังอยู่บ่เผลอ
ยัง ยังละเอาถ้วยหนึ่ง เส้นมี พิเศษเครื่อง
ได้เลยได้เลยสบายดีพี่น้อง
เอาเอาเอาโซ่กล้ามอีก โซ่กล้ามแวบแวบ
พิเศษเครื่องเนาะ
<laughs> น้องฟ้าเห็นยังน่ะ
สวัสดีป้าลุงนะแม่
ฮะ เออป้าลุง
เขาก็อาบน้ำแล้วบ่
อาบน้ำแล้วแหละ
โอ้ยเฉพาะจะหัวเปียกหัวเปื่อย
เออโอ้ยพายกระเป๋าสิไปใส่เนาะ โปดมีดินสอพร้อมจะไปโรงเรียนบ่
ชุดเทิงมี
อยู่เทิงมี
เพิ่งก็ยังมีอีกอยู่หลาย
เออ
ขึ้นไปเอาไหม
บัว
บ่
ขึ้นไปเอาได้ไหม กับกู้ได้อยู่หันนะ
อุ้ย <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเจ๊เจี๊ยบก่อนจังสิมื้อพี่น้อง
อันบ่ให้ดอกค่าตั้งกล้องแต่โทรศัพท์เธอเสียนั่นอีก
โย่ลงมานี่ก็แตกแล้วแหละ
แตก
บอกให้ออกไม่ออกไม่ก็บ่ออก
เฮ้ยมันซื้อแต่หัวมันแต่หุ่นมาหายากกระดักกระเรียดอยู่นี่นะ
ก็สิซื้อหยังแต่หัวก็ออกไม่แล้วแหละเนาะระดับเจ๊เจี๊ยบ
ออกไม่มันก็แพงเฮ้ย
มันบ่แพงดอก
โอ้ยสองแสนกวบเด้อ
อืม ส่งหาเจซีลงมาเล่นไป
เดี๋ยวจะโทรหาเจจีก่อน นางสิลงมาบอกคะ นั่งกดติล่ะ
เออสินั่งอยู่
ฉันโทรหานางดูนางหลับบ่ หรือนางสิขายเลขลาวต่อบ่หรือแนวใด
จ้ะ คันหัวคันหวยออกแล้วนางน่ะบ่ได้ไปไสนะ
เออนางก้อยหอย
อ่ะ แม่เลข แม่หวยแม่เบอร์
ชื่อนะเขาจ้อยนะคะช่องเด้อค่ะหวานเด้อ
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเจ๊เจี๊ยบ
มาเด้อค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวแม่น้องบอยเด้อค่ะ
กินโยเกิร์ตก่อน
นั่งรถมาหัวหัวหยองเบิด
ฝุ่น ผมนะ
ฝุ่ นฝุ่นอะไรฝุ่นอะไร
ผมนะแข็งเบิดพี่น้อง นั่งบ่หลับบ่เจซี
อืม
แสดงว่ากำลังกำลังไล่เลขอยู่
นางบ่รับ
เฮ้ยผมนอนเลย ไม่นี่ก็โอ้ยลายมองเรือเอ้ย
อันไหนก็
ใบไม้ลาย
มีหมด พระเจ้าอีจองเตือปัด คือหล่นดีจ้ะวะ
มันเป็นช่วงมันเด้ ช่วงใบไม้บ่หล่นเดี๋ยวมันกระโปง
คือเป็นตัวปีแค่ดอก
แม่น เจ้าหน้ามันก็ล่นเบิดเลยไปลำไยน่ะ
เจ้าก็หดน้ำมันดีกว่า
ไม่ได้
หมากลำไยเนี่ย
มากง่ายได้ต้นในมุงทอน
มะม่วงกระซอ นึกว่าหมากลำไย
อันนี้มุงชายไพ่แล้วถึงจะสารมาเลย
หมักลำไยน่ะมันบ่ได้เป็น
ง่ายไม่ตายนะไอ้นั่นร่วงเข้า นี่จะต้นเป็นจะเป็นร่วง
มาแล้ว
คือวายเธอมันนี่
อย่างว่า
พิเศษพิเศษ
เศษถั่วกาไก่พุ่นได้เนี่ยเด้อบ่ธรรมดา
มาแล้วพี่น้องพี่น้องมื้อนี้สมนาคุณ
อืม
น้องเอื้อ ลูกค้าที่ดีอุดหนุนตลอด
มาแล้ว
พิเศษ
เจ๊เจี๊ยบ
หนัก
ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เจี๊ยบ
ๆไลฟ์เปิดไลฟ์เปิดเด้อ
โอ้ ยขากล้องบ่มีเด้อผู้สวนว่างทั่วที่ทั่วแดน
มีแต่เธอบ่กล้าวาง
โอ้ภาสิกล้าวางเนาะ แตกได้พี่น้องเอ้ย
เพราะฉันเกือบตกค่ะซื้อมาใหม่นะคะโอ๊ยบ่ได้ดอกค่ะ
เด้อคันใส่พริกป่นเด้อ
ยาเจ้ายา โทรศัพท์เขาตกแตกแล้ว เครื่องเก่าจากก็ตกแตกบ่แม่นบ่
ตกแตก
นะ
เก็บเอา
แตกไปแล้วกันหนึ่งอัน
มีอะไรมี สิบบาทลูก
นางบ่รับโทรศัพท์นะคะนางสี มันตื่น นางสีตีนี่
นางนอนบ่ หรือว่านางกำลังไล่เลขอยู่
จ้ะ
นางกำลังไล่เลขอยู่บ่จ๊ะ
มันคือหลับไปเด้อ ฮัลโหล เฮ็ดเฮ็ดหยังเยอะ ยังไม่เสร็จเหรอ
ทำงานยังไม่เสร็จเลย
บ่าเอื้อแล้วมาเล่น บ่าเอื้อแล้วมาเล่นนำ
เลขลาวอีกแล้วบ่อ๋อ
เล่นออก เลขออกอีหยังเธอ
พันแล่นลายโลแต่ว่า
อืม
ท่านแล่นเลย ท่านแล่นเลยบอก
เออ อย่าแล้วเธอบ่เชื่อฉันฉันบอกว่าสิบสองห้าสองเก้าสอง
เดี๋ยวพี่น้องบอกว่าสิ กลับกล้องให้เบิ่งกัน
เออหึงค่าบ่
นี่นะครับ เสร็จแล้วการปรุงก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
อือหืออือหือ อือหือ อือหือ
อ่าทางใจ
มีผักด้วย
ยังบ่แล้วจิบ่เดี๋ยวนี้นะเลข
กินก่อนนะครับ
เลขลาวต่อบ่หรือว่านั่นใด
เสีย
ที่ถูก
ลวกมาม่ากินก่อน
คือหวย
กินเพอด้วยกัน
อ้าว
จะมากินซ้ำคำนะครับฟอร์นะ
กินแล้วแลง
เอามากินข้าวสิ
บ่พี่น้อง เบิ่งเจซีเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ฮัลโหล
แป๊บนึงจุกลวกมาม่า
ถูกหวยแดกค่ะซื้อเลขไปกับตับแตกค่ะไม่โอ้
ไม่ได้ค่ะ ค่ะตรงเข้าตรงออก
อ่านทางใจ
เออ
ซื้อเลขกับบ่ถูก
โอ้ย
ซื้อหกเก้าก็ออกห้าเก้าค่ะย่านแต่ถือสังเอียงกับฉันเป็นใหญ่
เป็นจั่งใดซื้อเลขบ่ถูก
บ่มือ
ซื้อเลขบ่กลับซะบ่
บ่เอาซื้อเก้าซื้อสองเก้าก็ออกเก้าสอง
อืม
ซื้อหกเก้าก็เก้าจ้าอันนี้บริสุทธิ์แล้ว
อืม อืม บ่ได้แล้วซะ
ปัญญาดีดามซีบดามเศร้าก็บอกให้ถือนะคะ
อืม
คิที่ฮีตันนลี
<laughs> มามามากินเผลอนำกันเบิดซุผู้ซุคน เจ๊เจี๊ยบด้วย
ฉันไม่ยอมค่ะฉันซื้อหวยวิ่งออกนะคะว่ากินซ้ำคำเพราะล่าเมื่อไหร่บ้าง
บ่
อ๋อเธอนอนบนบ้านฉันแรกมันบอกตั้งสิเมื่อ
สงสัย แล้วก็อยู่เป็นกอคอคอบ่าวเป้กับอำมาลาก่อนตอนเนาะ
เฮ้ยพวกกระเทยบ่มีครูก็ไปหาอยู่เป็นกอทมเขา
อืม แม่น คือเจ้า
สำหรับปอกปีก
เจ้า เจ้าก็มีคู่แล้วตั่วซะ
กินผักกาดดอง
แม่นบ่ คุมื้อ
ฉันไม่ได้อยู่น้ำกันนะ
อ้าว บ่ได้อยู่นำกันคุมื้อนี้คือบ่เห็นมาหากันน้อ
ไม่ให้มา
ไม่ให้มา
ส่วนบุญบ้านก็จะ
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้
เอาสวนสวนแต่ว่ามารยาเนาะ
<laughs> มารยาท โอ๊ย ฟังเด้อพี่น้อง จักว่าบ่าวชายสิเข้ามาเบิ่งอยู่ช่องข้อยอยู่ก็บ่จัก <laughs>
อย่างแบบพี่น้อง
อันใดซะ นี่ ถ่ายคลิปอยู่นี่ เบิ่งนี่
สาย
<laughs>
ห้อนมันเปิดพนาว
อืม
เอาแล้วไหนเด็กเองแต่บอกจะเป็นข้อดี
โอเคโอเคเฮ็ดงานไปซะบ่กวนแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้ทำดินข้าวปุ้นค่ะ
อะไรนะ
ว่ามื่ออื่นสีเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บ
ก็เดี๋ยวว่าสิบีบข้าวปุ้นท่า
ๆหน่อยบีบจะได้สื่อเอาละคะสมัยนี้บริบีบข้าวปุ้นนะคะ
อยากบีบคือแต่กี้เลยเนาะ
อย่ามาว่าขี้ข้านมันก็เป็นสิทธิ์นะ เส้นง่ายๆนะคะข้าวปุ้นสมัยก่อนแต่ว่าอย่างว่าข้าวปุ้นอันสมัยเก่าๆเฮาเอามาอบแล้วมาเฮ็ดบีบเองนะ
อืม
สมัยนี้ก็กินข้าวปุ้นโรงงานไปค่ะคะแนนเฮ็ดน้ำมันแซ่บมันก็แซ่บแหละมื้อนี้
โอเคเฮ็ดงานไป กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไป
บ๊ายบาย
เป็นแซ่บ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ก็กินก๋วยเตี๋ยวเจ๊เจี๊ยบแล้วก็สิได้เมือบ่ได้ไปบ่ได้บ่ได้ไปเล่นนำเพิ่น กินคือกันบ่
กินมาม่าฉันเห็นเธอกินฉันกันแยะ
อยากว่าเจ้เจ๊เจี๊ยบก็อยาก
มาม่าจ้ะ
มาม่าพี่น้องมันบ่มีขาตั้งกล้องเด้เนี่ย
มีแต่เธอบ่ตัก
บ่
<laughs>
จักสิแตกหรือสิจั่งใดต่อบัดนี้
บ่แตกดอกพื้นฉันมันนุ่ม <laughs>
กะปิกะปิแบบงาม
กะปิเหลวเหลวเด้ออันนี้กระดาษเช็ดชู่เด้อค่ะอาจจะกินฉันก็กินข้าวเปียกนะฮะเสร็จมาม่า
มื้อนี้ ผักเพิ่นก็หลายหลาย
คิดโลดให้พิเศษนั่นน่ะ
เหรอ
อืมให้พิเศษเขายังบอกว่าสมนาคุณบ่าวเอื้อมากินบ่อยโฆษณาให้บ่อย
มันก็แซ่บอีหลีเด้พี่น้องสาวลอยยังว่าได้กินมื้อน่ะอื้อแซ่บอีหลีเพิ่นว่า นางก็เลยว่า มื้อหลังไปกินเนาะ
อืมอร่อยจริงๆ
มื้อแรกเด้ข้อยชวนมาบ่มา
บ่อยากมาไผก็ได้บ่
เออบ่อยากมาว่ะบัดพอได้ซิมมื้ออันเจ้าเอาไปฝากแล้วเออแซ่บว่ะเพิ่นว่า มื้อหลังไปกินเนาะเพิ่นว่า <laughs>
อืม
เออแม่น้องบอยคันถ้าได้กินแล้วต้องกลับมาใหม่
แม่น
อืมฟังค่ะฟังนางโฆษณาค่ะกินแล้วต้องกลับมาอีกนางว่า
แม่นกินแล้วต้องกลับมาอีกนะ แล้วก็กินพริกอย่างเงี้ยแซ่บพี่น้อง
เอาถั่วก็
อืม
ถั่วฟักยาว
ให้มันย่อโลดไก่ตีเฮ้ยมันก็แข็งแห้งแล้วว่ะ
กินข้าวกินข้าวแลงเลยเด้เนี่ย
เออ ข้าวแลงเลยแหละ
อืม
ข้าวเป้งก็กินตั้งแต่อยู่อัน วัด
กินแต่อยู่วัด
แล้วก็แล้วแล้วค่ะกะปิเบิดบ่
แล้วเลย ยังพอได้กินอยู่
มาถ่ายบ่าวบอยให้ป้าลุงเบิ่งแม่
เป็นหยัง
โดนเข็มวัคซีน
อืม
เข็มสองนี่เหงาหงอยเลยมื้อนี้
เป็นอะไร
เข็มแรก
คือไก่ตึกห้าเลย
ชิวๆว่าซั่นเข็มสองเหงาโตโซ่บาดนี้
อืม
บ่คิวที่บัดนี้เนาะ เข็มสองอย่าง
มันสิเป็นไข้มื้อ
เออ
ไข้อยู่แล้วเข็มสองนะ
ถ่ายแล้ว
กินยาแก้ปวดไว้โลด
ไอ้อ้วน
อ๋อ พาราอยู่ไส
ยาลดไข้
นั่นเผ็ด
กินหมักทั่วคือเผ็ด
โอ้ยพี่ลูกหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ครึ่งลูกก็พอ กินลูกหนึ่งมันเผ็ดโพด
อืม
อืม นั่นแหละ มันสะใจมองนี่แหละ
นั่งเหลือหมักพริกอ่ะ
อืมแค่นี้แล้วก็มาให้ตั้งสิบลูกบ่
หมักง่ายพูดฉันบ่กล้ากัด
มันบ่เผ็ด อัน คันเอาหลายก็เผ็ดอยู่
เราที่หมักขาวๆเนาะ
อืม
อืม
เป็นไง
เจ้าเออ
เจ้าลมอะ
ให้น้องนะลูก
กินมุมมามเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าว
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
ของเจ๊เจี๊ยบคือจะเป็นมาม่า
ฉันมากินมาม่า ฉันมากินเส้นมาม่า
นั่นเผ็ด เจ้าเจอเมื่อกี้ลูกหนึ่งอ่ะ
ลูกโดดเบอร์
อืม
กินให้มันน่ะ เหงื่อไหลสะสะกินกินก๋วยเตี๋ยวมันเป็นแห้ง
แม่น
กินแบบเหงื่อไหลไข่ย่อยลูก อันเลย หลอดเอื้อ
เส้นนี่แหละจะเอาไปมื้อไหนแม่นบ่ เส้นมีแล้ว
อืม
มันนำเรือจะเส้นมี
แซ่บพี่น้อง
ป้าเป้ยังถามหาอยู่
อืม
มาก็มีเอาเถอะก๋วยเตี๋ยวมาให้กิน
ยังบ่ได้เมื่อบ่ใช่ป่ะเมื่อละ
ยัง บ่ให้เมือ
หาแต่มือก็หาโอกาสมันอันใส่ธงไปแบบนั้นบ่แซ่บได้เอื้อ
แม่น <coughs> โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศอยู่เรือนเจ๊เจี๊ยบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วตอนนี้
อ้าวภาพไปแท้
เผ็ด อืม
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง